คืออยู่ในสภาพแบบนี้ คือเห็นแล้วไม่รู้จะว่ายังไง คือเห็นแล้วเศร้ามาก ปล่อยทิ้งไว้ไม่มีการดูแลใดๆทั้งสิ้นแล้วเมื่อกี้หมาพวกนี้ก็นั่งอยู่หน้าของรูปองค์ท่าน
ไปเปลี่ยนบรรยากาศที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์กันค่ะ ไปด้วยกันนะคะ บรรยากาศวันนี้ก็ค่อนข้างสบายๆนิดหนึ่งนะคะ ไม่มีแดดก็เหมาะที่จะพาแม่ย่าเที่ยวค่ะ
Kein
เรามาถึงแล้วค่ะเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ แม่ย่าบ่นเบื่อเบื่อก็เลยจัดพาออกนอกบ้านเสียเลย เขื่อนป่าสักนี่นะคะ ห่างจากบ้านประมาณ1 ชั่วโมง ก็วิ่งมาตามทางถนนก็ถือว่าสบายๆกันเลยทีเดียวค่ะ ที่นี่จะมีของขายเยอะแยะเลยนะคะ มีปลาดุกย่างอ๋อแล้วก็มีมะละกอฮอลแลนด์โล20 3 โล50มีปอกแล้วก็มีแล้วก็ฟักทองก็โล10 บาท
ปลาย่างก็มีจ้า
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวขอเดินเที่ยวกันนะคะ
มะนาวมี
ค่ะ ขอบคุณค่ะ มีไอศกรีมด้วย ไอศกรีมอยากกินแบบไหนนี้มีเลยค่ะ มาถึงก็นี่เลยค่ะ ไอศกรีม คนละถ้วย คนละถ้วยของแม่ย่าวานิลาของสามีนี่คือมะม่วงค่ะ อร่อย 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 Und wie schmeckt dein Vanilla, Oma?
Oh,
Ja?
Ja.
ของวารุตานี่จะเป็นกะทิรวม <laughs> สามีบอกว่าวารุตามาทำอะไรที่นี่ ลิงค่ะ เห็นแม่ค้าขายของกันไม่ค่อยได้เราก็เลยนี้เลยค่ะเมล็ดทานตะวัน ในถุงนี้ก็จ่ายไป 200 บาท คือเศรษฐกิจแบบนี้ก็เข้าใจกันเลยทีเดียวนะคะ มีอะไรที่พอจะช่วยกันได้ก็ช่วยกันค่ะ บรรยากาศที่นี่เงียบเหงามากๆเลยค่ะ คือที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์วรุตาเคยมาตอนที่ลูกสาวอายุตอน2 ขวบ แล้วตอนนี้เขาอายุ27แล้ว คือมันผ่านมายาวนานมาก แล้วจากวันนั้นจนถึงวันนี้สภาพไม่เหมือนเดิมเลยอ่ะ คือเงียบเหงามาก เมื่อก่อนแบบคึกคักกันสุดๆเลยค่ะ พิพิธภัณฑ์ลุ่มน้ำป่าสัก เข้าไปดูกันเลยค่ะ ไปค่ะแม่ยะ มองดูอะไร มาเร็วมาแล้ว มา เวลาเปิดทำการ 8:30 จนถึง 16:30 น.ปิดวันจันทร์กับวันอังคารนะคะ ไปกันค่ะ ย่างเท้าก็มาวารุตาคิดถึงพ่อหลวงเลยค่ะ เพราะว่านี่คือ
ฤดูแล้งก็คือเป็นการระบายน้ำหลังจากที่เราผ่านพ้นฤดูน้ำหลากมาแล้วเก็บกักไว้นะครับ
เขื่อนของพ่อ
โดยการส่งน้ำไป
เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์
เรื่องการอุปโภคบริโภค การเกษตรอุตสาหกรรมรักษาระบบนิเวศก็จะมา
คิดถึงพ่อหลวงค่ะ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมีเสียงจากลำโพงมาให้เราได้ฟังประวัติของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร เมื่อเกิดขึ้นแล้วใครเป็นผู้ที่ได้รับผลประโยชน์ นั่นก็คือชาวบ้าน ที่อยู่บริเวณนี้รวมถึงบริเวณใกล้เคียงด้วยค่ะ
Aber wann ist das denn gebaut worden? Aber hier.
คำข้อหลวงคำนี้นะคะสำคัญมากๆต้องมีน้ำบริโภคน้ำใช้ วารุตาขอจดจำไว้ชั่วชีวิตเลยค่ะ แล้วก็เมื่อกี้ก็อธิบายให้กับแม่ย่าฟังว่าเขื่อนนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ที่นี่น้ำแล้งน้ำท่วมน้ำเสียเป็นห่วงโซ่ปัญหาที่เกิดขึ้นซ้ำๆเป็นวงจรที่ไม่รู้จักจบสิ้น ฉะนั้นในหลวงให้ความสำคัญนั่นก็คือน้ำคือชีวิต ท่านก็เลยเข้ามาบริหารจัดการน้ำตามแนวพระราชดำริทำให้ผู้คนได้มีอยู่มีกินได้มีการ ปลูกผักเลี้ยง คือความเป็นอยู่ของผู้คนที่นี่ก็จะเริ่มดีขึ้น ถ้าคิดถึงพ่อหลวงจริงๆเลยค่ะ
Der hat das wahrscheinlich
เป็นความเมตตากรุณาของพระองค์ท่านที่ช่วยเหลือคนไทย คิดถึงพ่อค่ะ
Bei Italien so im Fernsehen kommt
Ja, ja.
so. Also da braucht man eine.
Mhm.
เห็นหน้าพ่อหลวงท่านทรงเหนื่อยหนักทำเพื่อพวกเรามากมายเลยค่ะ วันนี้ ลูกขอเดินตามรอยพ่อนะคะ วารุตาให้แม่ย่ากับสามีดูนะคะ ว่าไม่มีกษัตริย์องค์ไหนในโลกนี้ที่ทำงานเหนื่อยหนักเหมือนกับพ่อหลวงของเรา หน้าตาท่านเหนื่อยล้าขนาดไหนท่านก็คงยังทำเพื่อปวงชนชาวไทย เพราะนั่นคือลูกของท่าน ท่านก็เลยพยายามทำทุกสิ่งให้ดีที่สุดเพื่อที่ลูกของท่านจะได้ไม่ลำบาก แล้วเราวันนี้ได้ทำอะไรเพื่อทดแทนพระคุณของพ่อมั่งแล้วหรือยังคะ
Ja,
นี่คือการบริหารจัดการน้ำครบวัฏจักรอย่างยั่งยืนในพื้นที่ลุ่มน้ำป่าสัก
Archäologische
โบราณคดีประวัติศาสตร์ลุ่มน้ำป่าสัก
Zum Beispiel, ne, zum Beispiel.
นี่คือสิ่งของที่เรา
Da guck mal diese Töpfe.
พบเจอในช่วงที่ระหว่างขุด เขื่อนป่าสัก
Künstler.
ประวัติศาสตร์ของมนุษย์ช่างยาวนานเหลือเกิน
Ja, die Steine, die sind.
คือสิ่งของที่อยู่ในห้องนี้นะคะ จะเป็นเราจะพบเจอทุกสมัย ก็จะมีสมัยก่อนประวัติศาสตร์ นั่นคือเริ่มตั้งแต่พ.ศ. 1จนถึงพ.ศ. 1000 สมัยทวารวดี พ.ศ. 1000 ถึง 1500 แล้วก็สมัยประวัติศาสตร์ ก็จะมีสมัยวัฒนธรรมเขมร แล้วก็สมัยของอยุธยาด้วยนะคะ
Ja, aus. Ja.
ที่นี่ก็เป็นโครงกระดูกที่คนพบเจอ เมื่อก่อนเขาก็จะมีการแบบฝังศพด้วยการฝังเป็นกลุ่มนะคะ สิ่งที่วรุตาจะเห็นนะคะว่าการฝังศพทุกครั้งก็จะต้องมีภาชนะ วางอยู่ข้างๆด้วย
Was die gestorben sind, kann man sich vorstellen.
วรุตาคิดว่าก็น่าจะเป็นเหมือนกับ ปัจจุบันที่เราใส่เสื้อผ้าใส่ไฟฉายใส่อะไรไปให้กับผู้ตายเพื่อที่ว่าเขาไปในภพหน้าแล้วเขาจะได้มีภาชนะใช้ประมาณนี้เลยค่ะ มุมนี้ก็จะเป็นวิถีวัฒนธรรมท้องถิ่นนะคะ การอยู่ของผู้คนการใช้ชีวิตของผู้คน
Also so waren die Häuser damals alle. Ne?
Aha, ja, ja.
Auf Stelzen.
Ja.
Wo wir mal beim Heiko seiner Familie waren, die haben auch so ein Haus auf Stelzen.
Aha. Na, euer schön.
Aber weil ab und zu Hochwasser ist, ne?
Ja, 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 ja.
So die Gegend, und da mussten sie
Mhm.
เมื่อก่อนเราจะเห็นนะคะว่าบ้านเรือนผู้คนจะเป็นแบบยกสูงเพราะว่าเราอยู่ใกล้กับแม่น้ำ
hochbauen. Ja, da ist ja Abschluss.
ฉะนั้นแม่น้ำคือ สิ่งที่มี
Aber diese unten sind, die bauen dann alle hoch.
ความจำเป็น ต่อในการดำรงชีวิต มากๆ เรื่องน้ำเป็นเรื่องที่เราต้องช่วยกันจริงๆค่ะ ขาดน้ำคือเราอยู่ไม่ได้ แต่ขาดไฟฟ้าเรายังอยู่ได้เหมือนคำของพ่อหลวงที่ได้ตรัสไว้ให้กับพวกเราได้ตระหนักกันค่ะ แล้วสิ่งหนึ่งที่พ่อหลวงไม่เคย ห่างหายไปเลยนั่นก็คือการบำรุงพระพุทธศาสนาให้คงอยู่คู่กับคนไทยไปตลอดนิรันดร์กาลค่ะ แม่ย่าบอกว่าฉันเจอตลาดนัดแล้วทูนี่ไงตลาดนัด ตลาดนัด
Was gibt's denn, Markus?
มีของขายเยอะเลย
Mal gucken, kleine Taschen.
Hm.
แม่ย่าบอกว่ามีกระเป๋าด้วยทูมีผลไม้มีไอ
Und Hühnchen, Hühnchenfleisch.
แหมีอะไรหมดเลยมีขนมต้มมีโหเยอะแยะมากมายมีมะม่วงมี
Ja,
มังคุดมีละมุดลำไยมะเฟืองมะไฟมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอค่ะ
sehr schön. Mhm.
สิ่งหนึ่งที่วรุตาชอบนั่นก็คือ ลานบ้านค่ะ ใครมาเยี่ยมใครมาพักใครมาอะไรมานั่งกินนี่ก็คือลานบ้านสำคัญมากๆเลยค่ะ
Sehr schön.
ฝรั่งยังแอบทึ่งและก็ภาคภูมิใจในความเป็นไทยของเรามากๆเลยค่ะ ป่าสักในวันนี้ มีชุมชนที่อยู่บริเวณนี้ค่อนข้างเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็เมื่อมีหลายชุมชนมารวมอยู่ด้วยกัน นั่นก็คือวิถีวัฒนธรรมท้องถิ่นก็เกิดขึ้นหลากหลายด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เดินตามรอยพระบาทตามศาสตร์ของพ่อ ลูกขอตั้งปณิธานว่าลูกจะเดินตามรอยพ่อค่ะ เที่ยวลพบุรีเขื่อนป่าสัก มีอะไรให้เที่ยวบ้าง สามารถที่จะมากดหน้าจอมุมนี้ได้เลยนะคะ คนนี้กดใหญ่แล้วค่ะ มีอะไรให้เราเที่ยวบ้าง มาเขื่อนป่าสักแล้วอย่าลืมขบวนรถไฟลอยน้ำด้วยนะคะ ทุกปีในช่วงเดือนพฤศจิกายนจนถึงเดือนมกราคมค่ะ สามารถหาข้อมูลได้จาก Google นะคะ มาเที่ยวเขื่อนป่าสักวันนี้คือวรุตารู้สึกแบบดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้มาใกล้ชิดกับพ่อหลวงอีกรอบหนึ่ง มาได้ดูสิ่งที่ท่านทรงทำเอาไว้ให้กับคนไทยทั้งประเทศ เพื่อที่เราจะได้มีอยู่มีกินกันทั่วหน้าค่ะ ไปหาซื้อน้ำให้แม่ย่าได้ขนมมาอีกแล้วค่ะ ที่ซื้อไม่ใช่เพราะอะไร <laughs> เพราะว่าเห็นแม่ค้าเขาขายไม่ได้ใจเขาใจเราอีกแล้วค่ะ แม่ย่าเธอเริ่มมึนหัว เดินเยอะก็ไม่ได้ก็ต้องคอยระมัดระวัง แกตลอดเลยค่ะ มาทานข้าวด้วยกันค่ะ จะมีน้องเขามาเอาเมนูมาให้เราดู เราก็สั่งเขาแล้วเขาก็เอามาส่งเราที่นี่เลยค่ะ ก็นั่งกินก็บอกว่ากินเสร็จแล้วพี่ก็ไม่ต้องลุกไปได้เลย เดี๋ยวผมจะมาเก็บเองว่าประมาณนั้น 3 เมนูนี้นะคะ ก็จะมีไก่อบโอ่ง ต้มปลาจากแม่น้ำป่าสัก แล้วก็รวมถึงคอหมูย่างทั้งหมดนี้นะคะ ข้าวอีก3ที่520 บาท ถือว่าโอเคเลยค่ะ เศร้าใจมากๆเลยค่ะ เมื่อเห็นรูปพ่อหลวง อยู่ในสภาพแบบนี้ คืออยู่ในสภาพแบบนี้ คือเห็นแล้วไม่รู้จะว่ายังไง คือเห็นแล้วเศร้ามาก
ปล่อยทิ้งไว้ผ่าไม่มีการดูแลใดๆทั้งสิ้นแล้วเมื่อกี้หมาพวกนี้ก็นั่งอยู่หน้าของรูปองค์ท่าน นี่คือรูปในหลวง ซึ่งเขื่อนนี้เป็นเขื่อนของพ่อหลวงที่สร้างมา แล้วเอารูปพ่อหลวงมาวางไว้แบบเนี้ย คือสภาพแบบรับไม่ได้เลยอะ คือแบบทุกอย่างผุพังแล้วแบบสภาพแบบเนี้ย ดู คือเห็นแล้วแบบเศร้ามาก คือดูฝั่งทางนี้คือแบบ ไม่เข้าใจ ดูนี่ภาพหลุดร่วง แบบพ่อหลวงแบบดูภาพแบบ หักมาก 5 ธันวาวันดินโลก ดูภาพ โอ้โหแบบ คุณทำได้ยังไงอ่ะ คุณทำกับพ่อหลวงได้ยังไง ดูนี่คือที่นอนของหมา และดูนี่ อยากให้ทุกคนแบบช่วยกันดูนะคะว่า ความเป็นจริงแล้วมันสมควรที่จะเป็นแบบนี้ไหม วรุตาในฐานะเป็นลูกของพ่อเห็นภาพแบบนี้ก็เลยไม่เข้าใจมากๆ ไม่เข้าใจจริงๆ ดูกันให้เต็มตากันไปเลยค่ะ แบบ สกปรกเลยแบบ เกินทนเกินทนมาก เกินทนเกินทนเกินทนมาก ดูภาพพ่อหลวง นี่หรือเขื่อนของพ่อที่ทำเพื่อประชาชนคนไทย มองซ้ายมองขวา มีแต่ความปวดร้าวในหัวใจ นี่คือจุดตรงที่แสดงให้กับพ่อหลวง เพราะตรงนี้พ่อหลวงเป็นผู้ดำริสร้างขึ้นมาเพื่อประชาชนเพื่อให้ผู้คนมากราบไหว้ แล้วนี่คืออะไร นี่คือสภาพ โต๊ะที่ต้องมากราบไหว้องค์พ่อหลวงของเรา และภาพของท่านดูนี่นะคะ เจอรอยขีดข่วนเยอะมาก ขีดข่วนไปสารพัดจุดเลย สงสารพ่อหลวงมากๆเลยค่ะ อยู่ก็เหนื่อยยากเพื่อลูกเพื่อหลาน กลับไป ตายจากโลกนี้ไป ก็ยังไม่มีใครดูแลพ่อหลวงอีก พ่อหลวง แล้วภาพหยากไย่เต็มไปหมดเลยค่ะ ทุกที่ทุกจุดปล่อยให้รกร้าง เมืองไทยเราจะไร้คนดีกันแล้วเหรอคะเนี่ย คืออาคารนี้อาคารที่รูปพ่อหลวง ท่านประดิษฐานอยู่ เขื่อนป่าสักวันนี้จากอดีตที่วรุตาเคยมาเมื่อประมาณ 20 กว่าปีที่แล้ว มันผ่านไปแล้วค่ะ อดีตที่เคยสวยงาม อดีตที่เคยแบบสดชื่น อดีตที่มีแต่ความรุ่งเรือง ตอนนี้เหลือแต่ความว่างเปล่า เหลือแต่ความเงียบเหงา เก่าร้าง สกปรก ไร้การดูแล ทั้งหมดทั้งมวลรวมกันอยู่ที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ก็อยากให้ทุกๆท่านช่วยกันนะคะ ให้เขื่อนป่าสักกลับมารุ่งเรืองเหมือนเดิมเหมือนที่เคยอยู่ในใจของวารุตา ถึงคราวที่เราต้องกลับบ้านกันแล้วค่ะ